รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ขอสวัสดีคณะกรรมการและ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน คุณพ่อกำนัน คุณพ่ออบต คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อผู้ช่วย และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พวกดิฉันเดินทางมาจากบ้านหนองด่าน โดยการนำหลวงตาสำราญ คณะขวัญใจเจ้าปู่ สิมาขับร้องสรภัญญะในมือนี้อยู่สามก่อน ก่อนที่หนึ่งก่อนบูชา ก่อนที่สอง ก่อนแผ่นดินธรรม ก่อนที่สามก่อนพระเวทห้องไห้น้ำนางมาที ผู้ฟังเอ๋ยลองซิมสมบักนาวสีหวานเวอ ต้นต่างต้นมันสีสมต่างกันดอกนา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ผู้ใหญ่เป็นผู้นำแผ่นดินธรรมจึงวิไล สุราหรือเมลัยควรให้เลิกทุกทุกคน สูบฝิ่นสูบกัญชาให้เลิกซาอย่าไปสน ชีวิตจะมืดมน อย่ากังวลการพนัน เล่นโบกหรือไฮโล เฮโรอีน อย่ากินมัน เป็นโจรก็เหมือนกัน ยิ่งสำคัญกรรมสนอง ตายไป จะเป็นทุกข์อบายมุขทุกข์เป็นก้อน หัวใจ ดาขันคอง ยิ่งสมองทุกเช้าเย็น ทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว พานำตัว มีกรรมเวร ทำดีชื่อเสียงเด่นชื่อเสียงเป็นสิริมงคล ทำตนเป็นคนดีมีศีลธรรมพานำตน จิตใจ ได้ฝึกฝน เหมือนหนทางได้ลาดยาง ทางดีก็เจริญเมื่อเราเดินไปตามทาง จงมองไปจุดกลาง หนทางดีไม่มีภัย คนเราก็เหมือนกันตัวสำคัญอยู่ที่ใจ จะอยู่หรือจะไป ช้าหรือไว ใจนั่นเอง ช้า หรือไว ใจนั่นเอง บัดนี้จะได้กล่าวถึง เรื่องเล่านางมาที มาที่หาหัวมัน ตลอดไว้
นกลับคืนมา ไม่เห็นสองบุตรา ทั้งกันหาพร้อมชาลี เป็นลมสลบตาย พอเสียดายลูกบุตรี พาเวเทนมาที เสียชีวิตก็สงสาร ร้องไห้ล้างน้ำตา อยู่กลางป่าที่กันดาร ทนทุกข์ทรมาน ออกจากบ้านมาแสนไกล มาจีได้ตายจาก ได้พลาดพลาดจากพี่พาย คิดถึงยอดดวงใจ แสนอะไรตลอดวัน โอ้นอมาที่เอ๋ย เรานี่เคยอยู่ร่วมกัน เจ้าตายกระทันหัน การคบงานก็บ่มี ไปตายอยู่เมืองปู มีผู้คนงานเฮือนดี พี่น้องเราก็มี แต่มื้อนี้บ่มีเลย แต่ มื้อนี้บ่มีเลย
เจ้ามาตายไกลบ้านไผเดนอสิมาซอย คิดต่อลูกอ่อนน้อยได้ทานให้แก่พัง ยามเมื่อแม่ตายแล้วสองอ่อนก็เลยหนี ทั้งกันหาชาลี แม่มาที่บ่เห็นจอย พี่ก็คอยเหลียวหน้ามาหลังเห็นแต่ป่า ประชาชนอยู่บ้านเลยบ่ฮู้ว่าตาย พี่มาเสียดายน้อง มาที่นางให้ฟื้นตา อย่าเฝ้าป่าพี่ไว้ ให้นางฟื้นอย่าอยู่นาน